สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Fast Comment นะครับ อ่านคอมเมนต์อย่างรวดเร็วทันใจนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านคอมเมนต์ของคนต่างชาติที่มีต่อเพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนะครับ ด้วยความที่เพลงนี้เนื้อหาพูดถึงความสัมพันธ์ที่คลุมเครือระหว่างเพื่อนกับแฟน เลยเหมาะมากๆ ถ้านำเพลงนี้ไปใส่เป็นเพลงประกอบในซีรีส์วายครับ และด้วยความที่ซีรีส์วายไทยก็ดังไกลไประดับโลก เลยทำให้เพลงนี้เข้าไปติดหูผู้ชมที่เป็นต่างชาติในที่สุด พวกเขาจึงมาฟังเพลงนี้ที่อยู่ใน MV นี้ ซึ่งเป็นคลิปที่ผมกำลังจะอ่านคอมเมนต์ต่อไปนี้ครับสำหรับซีรีส์วายเรื่องหลักๆ ที่แฟนคลับตามรอยมาฟังเพลงนี้นะครับ คือเรื่องแฟนผมเป็นประธานนักเรียน หรือชื่อภาษาอังกฤษ My School President และนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ หรือชื่อภาษาอังกฤษ Cutie Pie ต่อไปนี้จะขออนุญาตเรียกเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เนื่องจากชื่อสั้นกว่าและออกเสียงง่ายกว่าครับ เมนแรกนะครับ เพลงนี้ถือเป็นเพลงชาติสำหรับซีรีส์วายเลย ที่เพื่อนทุกคู่จะกลายเป็นคู่รักกันจริง ๆ และเช่นเดียวกับตัวละครอื่นๆในเรื่องนี้ก็ไม่น้อยหน้ากัน นักแสดงของ My School President ก็ cover เพลงนี้ออกมาได้ดีมากๆ เป็นสิ่งที่ดีงามมากสำหรับประโยคหลังที่คอมเมนต์นี้พูดถึงนะครับ เขาหมายถึงวงดนตรีที่นักแสดงเล่นกันในเรื่องครับ สามารถกดตัว i ไปฟังได้เลยนะครับ เมนต์ต่อไปนะครับ ใครมาที่นี่หลังจากได้ยินเพลงนี้ในเรื่อง My School President ไหม จริงๆ ฉันรู้จักเพลงนี้มาจาก Cutie Pie ตอนที่เกลือร้องในบาร์และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฉันก็หมกมุ่นอยู่กับเพลงนี้มาก มันเป็นเพลงที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ฉันดีใจที่มันถูกใช้ในซีรีส์เรื่องนี้อีกครั้ง เพลงนี้ต้องการการพูดถึงมากกว่านี้ ทั้งเพลงของหนูนิวและชินซิล่าก็น่ารักทั้งคู่ ขออนุญาตเสริมนะครับ หนูนิวคือตัวละครเกลือที่อยู่ในเรื่อง Cutie Pie นะครับ และชินซิล่าก็คือวงดนตรีของวงพระเอกที่อยู่ในเรื่อง My School President นะครับ ซึ่งถูกพูดถึงในเม้นต์ก่อนหน้านี้เช่นกัน สามารถไปฟัง cover ทั้ง 2 เวอร์ชันนี้ได้จากการกดปุ่มตัว i ด้านบนนี้นะครับ เม้นต่อไปเลยนะครับ เกือบ 2 ปีแล้ว และฉันก็ move on จากเพลงนี้ไม่ได้เสียที นอกจากนี้หลังจากได้ดูการแสดงเพลงนี้ของชินซิล่าที่ร้องเพลงประกอบของ My School President แล้ว มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้ฉัน และฉันก็ตัดสินใจที่จะ cover เพลงนี้ด้วย ฉันรักเพลงป๊อปไทยจริงๆ และทิลลี่เบิร์ดก็ไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลย การที่ฉันไม่ได้เป็นคนไทยจึงทำให้ร้องเพลงนี้ได้ยาก แต่ฉันพยายามทำให้ดีที่สุด ฉันหวังว่าคุณจะชอบฉบับ cover ของฉันด้วยนะ จากอินเดียสำหรับที่เขาร้องเพลง cover นะครับ ผมขอชื่นชมเลยนะครับว่าเขาร้องได้เกือบถูกต้อง 80%เลยสำหรับการออกเสียงภาษาไทยครับ เพื่อนๆก็สามารถกดที่ตัว i ด้านบน เพื่อฟังเวอร์ชัน cover ของคนนี้ได้เลยนะครับ เม้นต่อไปเลยนะครับ ตอนที่เพลงนี้ถูกพูดถึงครั้งแรกใน My School President ตอนที่ 6 1/4 ฉันก็รีบไปลองฟังเพลงนี้ทันที และก่อนที่เพลงจะจบฉันก็สนุกกับเพลงนี้มากๆ ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าฉันฟังเพลงนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่เพิ่งมาเข้าใจว่าเพลงนี้พูดว่าอะไร เม้นถัดไปนะครับ ฉันรักเพลงนี้มาก อันที่จริงมันเป็นเพลงไทยเพลงแรกที่ฉันหลงรักเลย ฉันเป็นกำลังใจให้พวกเขาที่นี่ในไนจีเรียอย่างแน่นอน ขอมอบหัวใจดวงเยอะๆให้กับทางวงเลย เม้นต่อไปนะครับ ฉากสองสาวชอบมาก คนผมสีเข้มทำหน้าได้ดีมาก การยิงระยะใกล้บนใบหน้าและสีหน้าวิตกกังวลนั้นดีมาก การจัดเฟรมทำให้ดูดีและน่าประทับใจมาก เม้นถัดไปเลยนะครับ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่านักแสดงของ My School President ร้องเพลงนี้ได้ดีเท่ากับต้นฉบับเลย พวกเขาน่าทึ่งมาก เม้นต่อไปเลยนะครับ เม้นนี้เป็นภาษาสเปนนะครับ ฟังเพลงนี้ใน Spotify มาครึ่งปีกว่าแล้ว จนตอนนี้ได้ดู MV มันเพราะมาก เม้นต่อไปก็เป็นภาษาโปรตุเกสนะครับ เพลงนี้สมบูรณ์แบบมาก ฉันติดเพลงนี้มากๆ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ เพลงนี้เป็นทุกอย่าง แม้ว่าฉันไม่ได้มาจากประเทศไทย มันเป็นเพียงเพลงที่ฉันต้องการ มันทำให้รู้สึกว่ารักเพลงนี้ได้โดยไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆ ก็คือเมนนี้เนี่ย ผมดูมาเขาพิมพ์ตัวใหญ่หมดเลยนะครับ ก็สื่ออารมณ์ได้ดีว่า เขาติดใจเพลงนี้ขนาดไหน เม้นถัดไปครับ ฉันชอบเพลงนี้มาตั้งแต่เป็นเพลงประกอบของ Bad Buddy ฟังมากจนต้องเรียนรู้เนื้อเพลงนี้ ฉันดีใจที่มีคนค้นพบเพลงนี้ก่อนที่จะเป็นเพลงประกอบของ My School President ฉันเคยรอคอย cover ของชินซิล่าและพวกเขาทำได้ดีเลยทีเดียว เม้นถัดมานะครับเป็นภาษาโปรตุเกสนะครับ บอกว่าเพลงนี้สมบูรณ์แบบ เม้นต่อมาเป็นภาษาสเปนนะครับ พวกเราที่เพิ่งดู My School President ตอนที่ 6 และกำลังมองหาเพลงที่ไพเราะเพลงนี้ ฉันไม่เคยรักเพลงใดมากขนาดนี้ การแสดงครั้งแรกที่ฉันได้ดูก็คือของชินซิล่าจาก My School President จากนั้นก็หนูนิวใน Cutie Pie ก่อนที่ฉันจะได้ฟังต้นฉบับในที่สุด ฉันชอบทั้ง 3 เวอร์ชันเลย และก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป Tilly Birds มีแฟนคลับใหม่จากแอฟริกาใต้ เม้นต่อไปเลยนะครับ My School President พาฉันมาที่นี่ การฟังเพลงและได้ดู MV ต้นฉบับทำให้ฉันรู้ว่านักแสดง My School President ทำได้ดีมาก ควรชื่นชมความพยายาม และฉันก็หลงรักเพลงนี้เหมือนกับที่ฉันหลงรักเพลงคิดแต่ไม่ถึงเพลงของ Tilly Birds ก็เข้าถึงได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เม้นต่อไปเลยนะครับ ศิลปินที่น่าทึ่งอีกคนที่ฉันค้นพบเพราะซีรีส์วายเหล่านี้ที่ฉันได้ดูจะเพิ่มเพลงทั้งหมดของพวกเขาลงใน playlist Spotify ของฉัน และทำให้ฉันดื่มด่ำไปกับความรู้สึกที่แสนจะวิเศษและน่าพึงพอใจ เม้นถัดไปนะครับ ฉันรู้จักเพลงนี้เพราะ My School President พอเห็นว่าพวกเขามี MV ต้นฉบับของเพลงนี้ด้วย ฉันก็เดาว่าคู่รักใน MV คงจะเป็นสเตนกันทุกคู่ แต่เห็นมีคู่หญิงรักหญิงด้วย น่ารักจริงๆเลย ฉันชอบเพลงนี้และ MV และฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับซีรีส์ที่แนะนำให้ฉันรู้จักกับเพลงนี้ คำว่า straight ในที่นี้นะครับ หมายถึงคู่รักแบบชายหญิง โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับเพศ LGBTQ+ นะครับ เม้นต่อไปเป็นภาษาสเปนนะครับ ตั้งแต่ฟังใน Cutie Pie ก็ไม่เคยหยุดฟังเลยทั้ง 2 เวอร์ชันคือดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันต้นฉบับหรือเวอร์ชัน cover ของหนูนิวก็ตาม เพลงที่ยอดเยี่ยม เม้นถัดมานะครับ ฮ่าฮ่า เพลงนี้ต้องเล่นให้ดังและชัดเจนที่สุดใน BL ที่ฉันชื่นชอบ ฉันชอบการ cover ของ My School President มากจริงๆ ดีมาก ฉันรู้จักเพลงนี้จริงๆ จากหนูนิว เขาทำได้สำเร็จ หลังจากนั้นทั้ง 3 คนของ My School President ก็ทำให้เพลงนี้โดนใจจนเพลงนี้ไม่เคยออกจาก playlist ของฉันเลย ฮ่าฮ่าฮ่ารักมากมาย ต่อไปนี้ภาษาสเปนกับภาษาโปรตุเกสก็จะเยอะหน่อย อย่างเช่นเม้นนี้ที่เป็นภาษาสเปนนะครับ เป็นหนึ่งในเพลงโปรดของฉันเลย และคุณคงไม่รู้ว่าฉันตื่นเต้นมากแค่ไหน เมื่อเพลงนี้ได้อยู่ในซีรีส์หลายเรื่อง ฉันชอบที่จะร้องเพลงนี้ให้เต็มปอด เม้นถัดมานะครับเป็นภาษาโปรตุเกสบอกว่ารักเลย แล้วก็ดีมาก เม้นนี้นะครับเป็นภาษาสเปนบอกว่าบทเพลงอันไพเราะเพลงชาติ เม้นถัดมานี้ก็เป็นภาษาสเปนเช่นกันนะครับ ฉันไม่รู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของเพลงนี้จนกระทั่งตอนที่ 6 ของ My School President และเพลงที่ไพเราะและสวยงามเพลงนี้ กลับมาที่ภาษาโปรตุเกสนะครับ ฉันมาดู My School President ตอนที่ 6 เป็นเรื่องที่ประหลาดใจมากเมื่อรู้ว่าเพลงนี้เนี่ยถูกใช้ในซีรีส์วายหลายๆเรื่องมาก่อนหน้านี้แล้ว นอกเหนือจาก My School President แล้วมันไพเราะมาก คนนี้น่าจะอ่านเม้นหลายเม้นมาก่อนหน้านี้นะครับ ว่ามีหลายคนรู้จักเพลงนี้ผ่านซีรีส์หลายเรื่อง ภาษาโปรตุเกสอีกแล้วนะครับ ก็คือฉันค้นพบ cover เพลงนี้ผ่านเสียงอันไพเราะของหนูนิวใน Cutie Pie และฉันจำได้ว่าเมื่อวานฉันดูตอนที่ 6 ของ My School President อย่างไรก็ตามมันน่าเหลือเชื่อมาก ลองดูซีรีส์พวกนี้สิ เหมือนเธอคนนี้น่าจะป้ายยาให้คนอื่นๆ ลองดูซีรีส์ที่เธอชื่นชอบนะครับ เม้นต่อไปนี้เป็นภาษาสเปนนะครับ ฉันรู้จักเพลงที่ยอดเยี่ยมนี้จากซีรีส์วายที่ดีงาม ฉันพูดและยืนยันว่านี่คือเพลงชาติของซีรีส์วายที่สวยงามเหล่านั้น มันสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนกับแฟนได้เป็นอย่างดี ฉันชอบเพลงนี้ เธอคนนี้ก็พูดคล้ายๆกับสิ่งที่ผมพูดเมื่อตอนต้นคลิปเลยครับ ก็คือด้วยความที่เพลงนี้เนี่ยมันพูดถึงความก้ำกึ่งระหว่างเพื่อนกับแฟน และด้วยเนื้อเรื่องของซีรีส์วายเองก็ชอบเล่นประเด็นนี้ครับ ก็เลยดูเหมือนเพลงชาติของซีรีส์วายไปโดยปริยายครับ ต่อไปเป็นนี้เป็นภาษาโปรตุเกสนะครับ มาจากตอนที่ 6 ของ My School President ผู้อยู่เบื้องหลังเพลงนี้เป็นความสวยงามที่เรียบง่าย ผู้อยู่เบื้องหลังเพลงนี้น่าจะหมายถึงวง Tilly Birds นะครับ เมนนี้เป็นภาษาสเปนนะครับ ไม่รู้ว่าหนูนิว cover เพลงนี้ใน Cutie Pie แล้ว ฟังบ่อยมาก แต่เพิ่งได้ฟังต้นฉบับเพราะมาก มาต่อที่เมนนี้นะครับเป็นภาษาโปรตุเกสเพลงนี้เพราะมากและจะยิ่งดีขึ้นไปอีกถ้าอยู่ในซีรีส์ My School President การผสมผสานที่ลงตัว เมนนี้ก็เป็นภาษาโปรตุเกสเช่นกันครับบอกว่าเพิ่มลงใน playlist ของฉันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็น3คอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับเมนนี้เป็นภาษาสเปนนะครับบอกว่าที่นี่แฟนๆ My School President ตั้งแต่ตอนที่ 6 ต่างหลงรักเพลงนี้เพราะได้ cover ดีๆออกมาขนาดนี้ ต่อไปเมนนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับบอกว่าปกติฉันจะฟังเวอร์ชั่นเสียงของเพลงนี้แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ดู MV จริงๆรักมันเลย ต่อไปนี้คือคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับบอกว่าทำไมรู้สึกว่าตินจะร้องเพลงนี้ในตอนต่อไปของ My School President เลย มันอธิบายความรู้สึกของเขาได้ดีมาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความเห็นต่างชาติที่มีต่อเพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนจะสังเกตได้ว่า คนต่างชาติส่วนใหญ่ที่เข้ามาฟังเพลงนี้ล้วนแล้วแต่มาจากซีรีส์วายทั้งนั้น จะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากนะครับที่บังเอิญกดมาฟังเองมันทำให้เห็นว่าซีรีส์วายของไทยทรงอิทธิพลขนาดไหนผมว่าถ้าอยากโปรโมทอะไรของไทยเนี่ยอยากให้ทั่วโลกรู้จักเนี่ยการไปใส่ในซีรีส์วายเนี่ยถือว่าเป็นกลยุทธ์การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงประสิทธิภาพมากที่สุดเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอมาถึงตรงนี้นะครับถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็รู้เขารู้เรา รบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งขอบคุณครับ